โรงเรียนบ้านบูเกะกุง ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลลุโบยิไร อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน เก้า ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน โดยมีนางหามิดาเจบูดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบูเกะกุง
ของเยาวชน
การดำเนินงานกิจกรรมยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสองดาว โรงเรียนบ้านบูเกะกุงได้เข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพทและได้ดำเนินงานตามโครงการและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งปัจจุบันได้ดำเนินกิจกรรมตามกรอบโรงเรียนคุณธรรมสพท
คุณธรรมนำถิ่นไทย
ลำดับต่อไปขอนำเสนอให้ท่านได้ทราบดังหัวข้อต่อไปนี้ หนึ่ง โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสองดาว โรงเรียนบ้านบูเกะกุง ผ่านการตรวจสอบคุณภาพระดับหนึ่งดาว ตามประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ลงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าและมีความประสงค์ขอรับการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสองดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านบูเกะกุงทำเอกสารรายงานผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพทตามเกณฑ์ระดับสองดาว ครอบคลุมทุกประเด็น
คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุขี
เหนือใต้ออกตกล้วนมีคนดี สองมือนี้คือพลังของเยาวชน
สอง โรงเรียนรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพทโรงเรียนบ้านบูเกะกุงมีเอกสารประกอบการพิจารณาโรงเรียนคุณธรรมสพทตามเกณฑ์ระดับสองดาว จำนวน สิบสอง แฟ้ม ประกอบด้วย สามสิบหก ตัวชี้วัด
เราทุกคนนำพาให้รุ่ง
สาม โรงเรียนดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับหนึ่งดาวครบทุกข้อ โรงเรียนดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับหนึ่งดาวครบทุกข้อจนได้รับประกาศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับหนึ่งดาว เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ โรงเรียนบ้านบูเกะกุงมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการเรียนการสอน การเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ด้วยโครงงานคุณธรรม ครูได้ร่วมกับนักเรียนสำรวจปัญหาสาเหตุด้านคุณธรรมในระดับห้องเรียน และใช้นวัตกรรมแก้ปัญหาด้านคุณธรรมจนประสบผลสำเร็จ และโรงเรียนได้รับรางวัลด้านคุณธรรมจำนวนหนึ่งรางวัลได้แก่รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับดีมาก
เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน
ห้าโรงเรียนจัดทำโครงงานพัฒนาจริยคุณ
คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุข
นักเรียนมีความเข้าใจและแก้ปัญหาจนสามารถสร้างโครงงานคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนได้ดังนี้
ี
คุณธรรมที่หนึ่ง การมีวินัย หนึ่ง โครงงานเก็บกระเป๋าเข้าที่หนูทำได้ สอง โครงงานห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียน คุณธรรมที่สอง
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน
มีความพอเพียง หนึ่ง โครงงานออมเงินเริ่มต้นวันละบาท
เราทุกคน นำพาให้รุ่งเรือง
สองโครงงานขวดน้ำเหลาดินสอ
เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน
สาม โครงงานไม้ไอติมสารพัดประโยชน์
คุณธรรม
คุณธรรมที่สามมีจิตอาสา
นำถิ่นไทยให้สุขี
หนึ่ง โครงงานอะอะตาวิเศษเห็นนะ สอง โครงงานเด็กดีคู่จิตอาสาร่วมด้วยช่วยกันรักษาความสะอาด นักเรียนสามารถนำเสนอโครงงานคุณธรรมได้ทุกชั้นเรียน โดยมีรายละเอียดดังนี้
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน
ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นอนุบาลสาม โครงงานเก็บกระเป๋าเข้าที่หนูทำได้
เราทุกคน นำพาให้รุ่งเร
ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
ือง
โครงงานห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โครงงานเด็กดีคู่จิตอาสาร่วมด้วยช่วยกันรักษาความสะอาด ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โครงงานออมเงินเริ่มต้นวันละบาท
เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน
ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โครงงานขวดน้ำเหลาดินสอ
คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุข
ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
ี
โครงงานอะอะตาวิเศษเห็นนะ และชั้นประถมศึกษาปีที่หก โครงงานไม้ไอติมสารพัดประโยชน์ หก ครูมีการสร้างเครือข่ายในโรงเรียน โดยมีสมาชิกซึ่งประกอบไปด้วยครูและบุคลากรทางการศึกษา
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน
และจัดให้มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเครือข่าย
เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง
เจ็ด ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ โดยดำเนินการดังนี้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ พร้อมจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยผ่านโครงงานคุณธรรม และกิจกรรมอื่นๆ ทุกชั้นเรียน แปด ผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากร พร้อมทั้งนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เก้า นักเรียนจัดตั้งชุมนุมตามความสนใจ โดยมีสมาชิกเข้าร่วมที่หลากหลาย และปฏิบัติกิจกรรมด้านคุณธรรม และขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน สิบ นักเรียนสามารถนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้สรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรมและขยายผลในโรงเรียน
เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุข
โดยนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรมในระดับห้องเรียน
ี
นำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับโรงเรียน
เยาวชน
สิบเอ็ด โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงานโครงการหรือกิจกรรมด้านคุณธรรม
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน
สิบสอง นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ
คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุข
ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของนักเรียนทั้งหมด
สองมือนี้คือพลังของเยาว
นักเรียนโรงเรียนบ้านบูเกะกุงมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนเพิ่มขึ้น
พฤติกรรมบ่งชี้
และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน
โรงเรียนบ้านบูเกะกุงมีความมุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรมคุณธรรมเพื่อปลูกฝังคุณธรรม
เราทุกคน นำพาให้รุ่งเรือง
จริยธรรมกับนักเรียน ให้เป็นคนดีในสังคม มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย มีความพอเพียง รู้จักหน้าที่ของตนเอง มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนต่อไป
เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุขี
เหนือใต้ออกตกล้วนมีคนดี สองมือนี้คือพลังของเยาวชน หนึ่งคือพฤติกรรมบ่งชี้
โรงเรียนบ้านบูเกะกุงขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
และต่างฝึกฝน